สวัสดีครับ วันนี้อั่งเปาจะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำปูปลาร้าหนักกันนะครับ ใส่พริกกระเทียมเข้าไป เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย เสร็จแล้วใส่ผงชูรส ตำตำตำเข้าไป ใส่มะนาวหนึ่งกระบวย มะขามเปียกหนึ่งกระบวย น้ำตาลหนึ่งกระบวย พระเอกของเราขาดไม่ได้เลย ปลาร้า ใส่ไป เขือเทศถั่วฝักยาวใส่เข้าไป เสร็จแล้วตำให้เข้ากัน ตามด้วยมะละกอปูจืด ตำแล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จานกันเลย นี่ไงหน้าตาส้มตำของเปา
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ชิมกัน
น่ากินไหม
แม่